มาดูความทรหดอดทนของปลาบู่น้อยนะคะ ตัวนี้มันติดมองมากับกลุ่มของปลาอื่นๆที่เราได้มา ดูดิ ขนาดมันยาวประมาณไม่ถึง ถ้าเทียบกับนิ้วคนก็ประมาณ1 นิ้วเนี่ยเห็นหมายถึงว่าความสูงของนิ้วนะ นี่ ตัวนิดเดียว เอาแช่ตู้เย็นอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เทออกมา มันยังไม่ตาย มีตัวเดียวที่ไม่ตาย ตัวอื่นเขาไม่อยู่แล้ว ก็คือปลาชนิดอื่นเขาตายหมดแล้วนะคะ เหลือปลาบู่ตัวนี้ เราก็เลยสงสารมันนะ ก็เลยเอามันใส่น้ำไว้ ปรากฏว่าลืมเอาไปปล่อยนะคะ ก็คือนางก็อยู่ในถังทั้งวันทั้งคืนนะคะ เช้ามาปรากฏว่ายังไม่ตายอีกนะคะ โคตรทนมากๆเลย เดี๋ยววันนี้จะเอาไปปล่อยนะปลาบู่น้อย สภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะเนี่ย